CinemaCafe บาย หนังหมู หนูพลอย กับดรภัสสรสังสี และพลอยศรีสุโร สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักเข้าสู่ CinemaCafe โดยป้าหมูกับแม่พลอยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังสวัสดีป้าหมูค่ะ
จ้า
กลับมาเจอกันอีกครั้งอ่า
อ่า
งวดนี้สัปดาห์นี้แหมจะบอกงวดนี้ จิตใจคิดอยู่แต่เรื่องตัวเลขไม่ใช่
<laughs> อาจารย์
รอบนี้เนี่ยจะเป็นช่วงเกือบวันหยุดยาวนะช่วงวัน
อืม ยี่สิบสามวันปิยมหาราช
ปิยะ มหาราชนะก็จะเป็นช่วงวันหยุดยาวของคนไทยเราไม่รู้มีใครไปไหนกันหรือเปล่านะบางคนก็อาจจะอยู่บ้านบางคนก็อาจจะไปพักผ่อนกับครอบครัว
อ่า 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 อืม
นะก็เดินทางโดยปลอดภัย
อืม
สำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยนะก็ดิฉันจะมาชวนดูหนัง production สวยๆ
เออ
ไม่รู้ป้าชอบไหม production
ชอบแต่ว่าพอนั้นแล้วมันเลี่ยน <laughs> ไอ้เวสแอนเดอร์สันเนี่ยเออ
อ่า อ่าเริ่มเยอะฮะ อ่าของ ก็เรียกอะไรนะเอ่อผู้กำกับที่เขามี signature หรือเขามีลายเซ็น
อื
อยู่กับภาพยนตร์หลายหลายเรื่องจริงๆดิฉันก็มองว่ากว่าจะมามีลายเซ็นอะไรได้นี่ก็คือต้องผ่านกระบวนการคิดกระบวนการลงมือทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่ที่น่าสนใจแล้วก็ทำให้แบบคนหรือคนดูอ่ะเขารู้จักเราในมุมแบบเนี้ยก็ก็มาถึงได้ขนาดนี้ก็ถือว่าแบบ
มใช่ใช่ อืม อืมอืม อืม อืม
เป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่เลยเป็นระดับตำนานนะถ้า
อืม ตำนานจริง
ถ้าพูดถึงผู้กำกับตำนานก็จะมีเนี่ยชื่อคุณ Wes Anderson ขึ้นมา
อ่า
ทีเนี้ยตอนนี้เหมือนกับว่าเขาก็มากำกับเป็นภาพยนตร์สั้นที่ลงใน Netflix เนาะนะ
มากันเป็นขโยงเลย
อ่ารู้สึกว่าจะมีอยู่สี่ตอนหรือสี่เรื่องนี่แหละนะสี่สี่สี่ภาพยนตร์สั้นคุณผู้ฟังลองเลือกดูได้นะแล้วก็มีคนมารีวิวว่าอ่าเรื่องนี้เหมือนกับเจ๋งสุดนะเรื่อง
<laughs> เออ อ่า
The Wonderful Story of Henry Sugar
อืม อันนี้นี่กี่นาที
สามสิบเจ็ดนาทีถ้าจำไม่ผิดครึ่งประมาณครึ่งชั่วโมง
เอ้าเหรอ อ๋อ เหรอ
สั้น
เออทำไมฉันหลับไปก่อนฉันคงแพ้ทางเวสละ
ๆแต่ว่า มัน อ่ามันน่าจะหลับแหละเพราะว่าเขาพูดเยอะ
มาก
แล้วก็ฟังไม่ทันเนอะ
อืม
<laughs> ดิฉันยังต้องหยุดเลยนะบางทีต้องหยุดก่อนแล้วกอกลับไปโอ้ยเมื่อกี้พูดอะไร
พูดเยอะพูดเร็วใช
อ่านก็ไม่ทัน ดิฉัน่ไม่แน่ใจว่ามีซับไทยหรือเปล่าจะไม่มีใช่ไหมอ่ะเพราะดิฉันดูเป็นซับฝรั่ง
มี มีศัพท์ไทยมี เออ
นะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นเป็นภาพยนตร์สั้นแนวแฟนตาซีเนาะซึ่งก็ดัดแปลงมาจากบทภาพยนตร์ของเอ่อนักเขียนอ่าเขาเรียกหนังสือเด็กเหรอโรอัลดาว
ไม่รู้
อ่ะ
ศัพท์นี้ไม่รู้
ไม่รู้จักนักเขียนคนนี้เหรอป้า
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ที่เขียนมาทิลดา
เอ้าเหรอ
อ่า
อ๋อ
นะแต่ว่าอันเนี้ยเป็นเป็นเหมือนกับคุณโรอัลเนี่ยเขาเขียนเป็นเป็นเรื่องสั้น
อืม
ที่ชื่อเรื่องนี้แหละ The Wonderful Story of Henry Sugar and Six More เหมือนกับว่ามีเรื่องของคุณ
อืม
Henry Sugar แล้วก็มีเรื่องอ่าเรื่องสั้นอีกมากมาย
อืม
คุณโรอัลดาวเขาจะชอบเขียนเป็นแนวแบบแฟนตาซีหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่าแล้วก็แต่ว่าเรื่องราวเนี่ยก็คือคุณว่าด้วยชีวิตของคุณเฮนรี่ชูการ์
อืมอืม อืม
นะซึ่งในเรื่องเนี่ยมารับบทโดยนักแสดงที่ชื่อว่าคุณเบเนดิกต์คัมเบอร์แบชคือดาราที่มาเล่นในเรื่องเนี่ยแบบเป็นดาราแบบอ่าเก่าๆทั้งนั้นดารามากฝีมือนะ
มันดังทั้งนั้นเนาะ เหมือนทุกคนที่มาเล่นของไอ้เวสนี่จะต้องแบบดังอ่ะ
อ่าแล้วก็จะต้องมีบุคลิกมีบุคลิกที่แปลกแปลกประหลาดแล้วก็แบบหรือไม่อย่างนั้นก็คือสามารถไปเล่นไปเล่นบทที่มันแปลกประหลาดได้นะ
และเยอะด้วย บ้าบ้าบอๆเออ เออประหลาดล้ำอ่า
ซึ่งในเรื่องเนี่ยคุณเบเนดิกต์เขาก็มารับบทเป็นคุณเฮนรี่คุณเฮนรี่นี่ก็เป็นมหาเศรษฐี
อืม อืม
นะที่แบบฝึกฝนทักษะการมองทะลุวัตถุและทำนายอนาคต
เออ
ได้สำเร็จจากการจากหนังสือที่เขาขโมยมา
อืม
ทีนี้ในเรื่องเนี่ยมันก็คือการเล่าเรื่องว่าไอ้หนังสือเนี่ยมันมีที่มายังไง
อืม
แต่ว่าที่มาเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเวลาเล่าผ่านหนังอะถ้าป้าดูนะหรือว่าอ่านรีวิวหรือที่ที่เราได้ดูนะก็คือเป็นการเหมือนกับว่าเนื่องจากว่าคุณเวสแอนเดอร์สันเนี่ยเขาชื่นชอบบทประพันธ์มากเขาก็เอามาทั้งยกมาทั้งเขาเรียกว่าอะไรยกมาทั้งขโยงที่มันเขียนอยู่ในบทประพันธ์เอามาใส่ในบทภาพยนตร์
อืม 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 อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกับการที่ป้าอ่านหนังสือ
เออเหมือนไอ้นี่มันมาอ่านให้เราฟัง
อ่าใช่แต่ว่าเป็นเสียงของนักแสดงแล้วก็เป็นการที่คุณเวสแอนเดอร์สันก็ชอบให้นักแสดงหันมาพูดกับกล้อง
อืม อืม โอ้โห
ใช่ป่ะ <laughs> มึน
ประจันหน้าฉันเหลือเกินมาจ้องหน้าฉันนะ
อ่า หันมาพูดกับก็ หันมาพูดกับหันมาพูดกับกล้องทีนี้ก็เลยเป็นการย้อนความเล่าเรื่องว่าไอ้พลังวิเศษเนี่ยมาจากไหนโดยผ่านการบอกเล่าของด็อกเตอร์ชัตเจชัตชัตเตอร์จีที่ในในหนังเนี่ยรับบทโดยคุณเดฟพาเทลก็จะเป็นเหมือนกับด็อกเตอร์ที่อยู่ในเมืองจิตตะกองที่อินเดีย
อืม อืม เออ
นะแล้วก็เล่าว่าเนี่ยเป็นคุณหมอที่อยู่ๆก็มีคนไข้อ่ะเดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าเนี่ยผมอ่ะสามารถมองเห็นได้โดยไม่ผ่านลูกตาเออตลกไหมก็คือก็คือให้ป้าปิดตาหมดเลยนะ
เออ อืม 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 อ๋อแต่เห็นอ๋อเออเออ
อ่าแล้วก็จะบอกได้ว่า
แต่ ฉากเนี้ยดู
ตลกไงแล้วก็บอกว่า
<laughs> เออมันก็ตลกอยู่
ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าเนี่ยให้คุณหมอคือคือเขามาหาหมอครั้งเนี้ยเพื่อที่อยากจะให้หมอมาช่วยเขาเรียกว่าอะไร
อืม ทำให้เป็นปกติ
เก็บลูกตาไม่ใช่จะเขาจะไปแสดงในเหมือนกับละครละครสัตว์เหรอแล้วเขาเรียกอะไรอะไปโชว์อะ
อ่า อืม อ่า
โชว์แปลกประหลาดอะเขาก็เลยเดินมาหาบอกหมอบอกว่าให้หมอช่วยพันผ้าให้หน่อยให้ให้พันแบบคือถ้าเขาไปให้คนอื่นพันเนี่ยเดี๋ยวคนดูจะไม่เชื่อ
อ่า อืม
ว่าอาจจะแบบพันแล้วมีการแบบแอบ
เออ
ทะลุเจาะลูกตาก็เลยต้องให้หมอเนี่ยที่มีความเชี่ยวชาญอ่ะใช่ป่ะมีเป็นแบบ
เออ เออเออ
expert มาพันผ้า
ที่มันเอาแป้งโดปิดตา
เออใช่แล้วก็เอาผ้าพันแล้วก็ใส่สวมหัวอะไรอย่างเงี้ยเห็นเห็นแต่เจาะแต่รูจมูกออกมาอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็หมอก็ทำจนเสร็จแล้วก็แกก็เดินเต้นออกไปเลยนะแบบเดินไปไม่ชนประตูไม่อะไรเลยนะแล้วก็
<laughs> ตลก เออเออ เออเออ อ่ามีความสุข เออ เออเออตลกนะ
แล้วก็ไปแสดงโชว์แล้วก็หมอเนี่ยก็ไปดูอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหมอก็แบบจริงหรือเปล่าเลยแล้วแบบทุกคนก็แบบปบปบมือว่าทำทำได้ยังไงเลย
เออ อืม
คุณหมอเขาก็เลยแบบ อยากรู้ว่าทำไมคุณคุณผู้สูงอายุคนเนี้ยชายพิเศษคนนี้ถึงมีความสามารถพิเศษก็เหมือนไปสัมภาษณ์เพื่อที่จะมาทำหนังสือเพื่อที่จะมา study อะว่าง่ายเนื่องจากตัวเองเป็นหมอใช่ป่ะก็ไปสัมภาษณ์แล้วก็เรื่องก็จะย้อนความไปอีกว่าสมัยก่อนเนี่ย
อืม อืม อ่า
ชายชายแก่คนนี้ตอนที่เป็นหนุ่มเนี่ยก็เคยไปเจอกับเอ่อ เอ่อเขาชื่อเหมือนกับเขาเรียกอะไรไม่เชิงโยคีอะป้าเป็นแบบ
กูรู ใช้คำว่ากูรู
คนคนฝึก
พลังจิต
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ชื่อ Imdad Khan
อืม
ซึ่งในเรื่องเนี่ยก็คือนักแสดงที่มารับบทก็คือคุณเบนคิงสลีย์นะแบบเป็นคนค้นพบพลังพิเศษเนี้ยเป็นคนแรก
อืม
เราจะต้องมีการฝึกอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็แบบลอยได้อะไรเงี้ยดูแล้วมันก็
อืม เออเออ เออเออ
ดูแล้วมันก็แบบโอ๊ย มันแบบเกินจริงไปเยอะแต่ดูแล้วมันตลกอ่ะ
มันตลกอยู่
เออ
มันตลก
นะแล้วก็แบบเนี่ยมีการมาฝึกฝนแนวนี้อะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็เหมือนกับว่าก็คุณหมอเนี่ยก็จดคำบันทึกผ่านผ่านปากของชายสูงวัยคนเนี้ย
อืม อืม
ปรากฏแต่ปรากฏว่าอยู่ๆชายสูงวัยคนนี้ก็เสียชีวิตไปเหมือนกับ
อืม
เหมือนกับยังให้ให้คำบันทึกไม่ไม่ยังไม่เสร็จสิ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
แล้วก็เล่มเนี้ยก็เลยถูกเก็บเอาไว้แล้วคุณชูก้าเฮนรี่ชูก้าเนี่ยก็มาเจอหนังสือเล่มนี้ไงก็พยายามที่จะฝึกก็ฝึกได้นะก็ได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าใช้ความสามารถนี้ในการไปเข้าคาสิโนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
หาเงินมาอะไรเงี้ยแบบ
เออ มันควรจะเป็นอย่างนั้นแหละ
เอ่อหาเงินมาช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ก็ไปดูเอาเองแต่ว่าสิ่งที่มันตลกก็คือว่าไปดูพวกไม่ใช่ตลกสิ่งที่มันดูแล้วมันมันมีความ create อ่ะ
อ่า
ก็คือเรื่องของ production
อ่า พวกฉากต่างๆ
ฉาก
ฉากนี่โอ้โหสุดขีดเลยนะ
นะ อ่า
มันเน้นเหมือนแบบภาพวาดอะ
เออมัน
ภาพวาดในหนังสือเด็กด้วยนะเอ
ใช่มันเป็นเหมือนเหมือนที่ป้าว่ามันเป็นเหมือน
อ
pop-up
อ่าแล้วก็เคลื่อนไปเคลื่อนมา
อ่าแล้วก็ฉากที่แบบ อ่าแล้วก็มีบางฉากก็คือเคลื่อนแบบไฮดรอลิกบางฉากก็คือเคลื่อนแบบเอาคนยกอ่ะ
อะไร เออเออเออ
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการแน่นอนว่าขั้น pre-production มันต้องมีการซ้อมมันต้องมีการ
โอ้สุดขีด
เคลื่อนตัวของมนุษย์อ่ะซึ่งมันดูมันก็กึ่งกึ่งเหมือนเป็นละครเวทีหน่อยๆ
อ่ะ เออ ใช่ใช่
นะแล้วก็แน่นอนเรื่องของสี
สีพาสเทล
อ่าสีพาสเทลเรื่องของการใช้สีซึ่งคุณเวสแอนเดอร์สันเขาก็ค่อนข้างมีชื่อเรื่องนี้อยู่เรื่องของ production ที่สวยงาม
เออ เออ โอ้ สวยน่ารักอืม
อ่า คือไปดูแล้วมันก็เพลินดีแต่ว่าถ้าเราตัดไปเรื่องของการที่จะต้องอ่านหรือว่าฟังอะนะ
ฉันท้อแท
ตอน้ <laughs> เขาถึงทำแค่ครึ่งชั่วโมงไง
ฉันยอมแพ้จ้ะ <chuckles> คือมากกว่านี้ไม่ไหวแล้ว
มากมากมากกว่านี้มัน
นี่ครึ่งชั่วโมงฉันหลับเลย
เพราะว่านักนักแสดงเขาก็คงพูดพูดไม่ไหวเหมือนกันบทมันคงจำเยอะเพราะเขาพูดแบบพูดไม่หยุดเลยอะ
พอแล้ว <chuckles>
พูดแบบต่อเนื่องอะเนาะแล้วก็ไปดูนักแสดงอย่างคุณ
เออ
เบเนดิกต์คัมเบอร์แบชที่แบบเล่นกับกล้องหรือแบบการพูดกัน
เบเนดิกนี่เขาเล่นเรื่องอะไรนะเชอร์ล็อกโฮมอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มิสเตอร์ไม่ใช่เป็น Doctor Strange หรอ
เออเล่นเรื่องเชอร์ล็อกโฮมด้วย
ใช่ไหม เออ
เออ
นะก็มีบุคลิกที่แบบมีความพิเศษนะไปดูเอาก็
อ่า อ่า
ดิฉันว่าก็สนุกดีมันก็ดูดูเพลินๆไงไปดูแค่ production ดิฉันว่าก็คุ้มแหละ
คุ้มอยู่
เออ
คุ้มอยู่
นะดูเขาอุตส่าห์คิดเนาะเพราะมันต้องผ่านกระบวนการสร้างสรรค์แบบค่อนข้าง
คือ Wes Anderson เขาก็มีสาวกของเขาเป็นกลุ่มเป็นก้อนชัดเจนอ่ะ
เออ เออเออจริงๆป้าใช้คำว่าสาวกก็ถูก
จริงๆคือถ้าจริงๆสาวกเลยคือ ถ้าหนังของเวสน่ะขึ้นจอใหญ่ก็จะไปดูหรอก
ก็จะ อ่า
แต่พอจอเล็กนี่มันสมาธิมันแบบหืมหลับดีกว่า
แต่ไปถ้าไปดูจอใหญ่ก็จะลำบากนะเพราะมันกดหยุดไม่ได้
อืม
<laughs> มันเลยแล้วมันเลยไปเลยไงแล้วแบบอ่ะเมื่อกี้พูดอะไรนะแบบ
เออ มึนๆมั่วๆไป มันจะฟังมันไม่ทัน
เขาพูดเร็วอันนี้อันนี้คุณผู้ฟังอาจจะต้องเอ่อเตรียมเตรียม speed นิดนึง
อ่าอันนี้เร็วจริง แล้วมันมันมีไอ้แบบว่าไอ้ที่ต่อต่อเป็นตอนสั้นๆเล็กๆของเขาอีกอีกอีก
มีอีกหลายเรื่องอีก
อีกหลายเรื่องเลย
สามสี่เรื่อง
คือตกใจเอ๊ะเดี๋ยวมันก็เด้งขึ้นมาอีกเว้ยเดี๋ยวมันเด้งขึ้นมา
นะ เออ ลองดูแต่มันดีตรงที่ว่ามันแค่ครึ่งชั่วโมง
ผมนึกว่าฉันชอบ อืมแป๊บเดียว
มันก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จพอได้แบบความกระชุ่มกระชวยว่าเอ้ยหนังดีแล้วมีแรงไปทำงานต่อเลยอะไรก็แล้วแต่
สนุกดี อืม
อ่ะฝากไว้ละกันนะ The Wonderful Story of Henry Sugar อ่ะเดี๋ยวพักของสักครู่ป้ามีเรื่องอะไรนะ
อ่า ของคุณสนุกของดิฉันก็สนุกอ่า
อ่า
CinemaCafe บาย หนังหมู หนูพลอย สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe CinemaCafe
มาค่ะป้า
ค่ะ
นานๆจะมารีวิวซีรีส์ฝรั่ง
เออใช่โดนโดนตกอย่างแรง
เออปกติ ปกติป้าก็จะไม่ค่อยดู
ไม่ค่อยดูเออครั้งนี้เอ๊ะลองลองแบบคลิกคลิกดูเป็นหน้าอีเด็กคนหนึ่งหน้าตาเย่อหยิ่งมาก
อ่า แล้ว แล้วเป็น ไม่ใช่แล้วเป็นซีรีส์ เป็นซีรีส์ที่ไม่คิดว่าจะตกป้าได้แหละ
อย่างแรงนี่ฉันเสพติดเลยฉันไม่ได้ดูฉันนอนไม่หลับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ดราม่าไม่ใช่แบบ เชิงประวัติศาสตร์อะไรใดๆไม่มีเลยอันนี้ตลกล้วนๆไม่มี
ไม่มีไม่มีการต่อสู้ทางชน ไม่มีไม่มี ยังเชลดอน <laughs> ยังเชลดอน
ดิฉันขำมากตอนนี้ป้าส่งมาบอกว่าเดี๋ยวจะรีวิวเรื่องนี้ดิฉันบอกโอ้โหตบเข่าฉาด พระสุดูอยู่เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
สนุกมาก
เออ
เห็นไหมแสดงว่าพระสูนี่โถอายุเท่าไหร่ยัง teenage อยู่เลยดิ่ฉันนี่ก็เกษียณแล้วสามารถแบบว่าสนุกได้เออมันแสดง
เออใช เข้าถึงได้ ทั้งคนรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่
อ่ารุ่นแรกก็รุ่นแก่ก็ได้ได้หมดเออแสดงว่ามันเจ๋งจริงนะเจ๋งจริงนะ
<laughs> เออ อ่า
เรื่อง Young Sheldon นี่ ขอสารภาพเลยดูครั้งแรกกดไปอ่ะ ไม่ได้ใส่แว่นใช่ไหมแล้วก็เห็นเป็นหกแล้วก็นึกว่าหก อี พี ก็เลยดูว่าเอ้ยหกตอนจบปรากฏหกซีซั่น
อ๋อเปล่าหกซีซั่น โธ
โอ้ หกซีซั่น
วันหลังแนะนำให้ใส่แว่นนะคะ
<laughs> ก็เลยดูแต่พอดูแล้วเลยติดติดหนักเลย
อ่า หนูติดเลย
ติดเลย คือคือหนังเรื่องเนี้ยมันเขา เออเป็นหนังที่ต่อยอดมาจากเรื่อง The Theory of Big Bang อะดูมั้ยซึ่งมันก็เป็นซีรีส์เหมือนกัน
อืม ใช่
ไอ
ดิฉันน่ะไม่ได้ดูแต่ดิฉันเคยเห็นลูกชายอ่ะนั่งดู
เหรอ
แล้วไอ้ใช่แล้ว Theory of Big Bang นี่มันเป็นหนัง
The Theory of Big Bang อะเหรอ
Family ใช่ไหม
อ่า
หนังครอบครัวป่ะ
เอ้ยไม่ใช่ The Big Bang Theory เออ
เออเออเออ Big Bang Theory มันเป็น
The Big เออ The Big Bang Theory
หนังครอบครัวหรือยังไงนี่แหละมันจะมีแบบพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เป็นฝรั่ง
ไหน The Big Bang Theory อะเหรอ
เออ
ฮึ
เป็นหนัง
ไม่ มัน
ผู้ใหญ่เหรอ
เออมันเป็นวัยรุ่นแล้วมันเป็นแบบว่ากลุ่มไอ้พวกเด็กเนิร์ดอะที่แบบมันไอ
อ๋อ อ่ะ
คิว สูงๆเลยแล้วมันก็เรียนฟิสิกส์แล้วมันก็รวมกันอยู่รวมหัวกันอยู่ที่อพาร์ตเมนต์น่ะ
อ่ะ อ่ะ
แล้วมันก็ไอ้พวกนี้มันก็จะมีพฤติกรรมแปลกๆแล้วมันก็ตลกตลกอะนะเอา The The Big Bang Theory เนี่ย ดูสารภาพเลยดูแค่ อี พี แรกคือเปิดฉากมาคืออยากจะรู้ว่าไอ้เชลดอนตอนโตมันเป็นไงไงก็เลยไปดู เปิดฉากมาเธอจะไปขายสเปิร์มอ่ะ <laughs> เธอจะไปขายสเปิร์มนี่แล้วพฤติกรรมก็แบบว่าเฉียบขาดเข้าไปแล้วเนื่องจากว่าเอ้ยดีกว่าปล่อยไปเป่าๆปี้ๆเอามาทำเงินดีกว่าอ่ะอ๋อย้อนกลับไปเรื่องนี้เชลดอนหน้าตามประหลาดประหลาดงี้แล้วเราก็เลยมาดู
อืม
Young Sheldon Young Sheldon เนี่ยมันแตกยอดมาก็โฟกัสเอาเฉพาะไอ้ตัวเชลดอนซึ่งมันเป็นตัวเอกใน The Big Bang Theory เนี่ยแหละเอามาขยายว่าอ๋อ
สมัยเด็ก
สมัยเด็กมันเป็นยังไง นะโตขึ้นมันถึงได้เป็นอย่างนั้นนะ <laughs> ตลกมาก ถ้าเราดูโปสเตอร์นะของ Young Sheldon ก็จะเป็นเด็กหน้าตาน่ารัก
เออ
แต่ว่าเนียบมาก
มันมีความกวนๆมัน
กวนมากผูกโบไทแล้วก็หน้าตาแบบเชิดหยิ่งนะหน้าตาเชิดหยิ่งมากเพราะว่า
เออ
<laughs> ในเรื่องนี้ก็จะจะประมาณช่วงเวลาประมาณปลายปลายยุค eighty
อืม
ซึ่งไปปลายยุค eighty เนี่ยเริ่มมีคอมพิวเตอร์แต่ยังเป็นขาวดำอยู่อะยังอินเทอร์เน็ตนี่คือน้อยมากแบบไม่ไม่มีมือถือไม่มีอะไรไม่มีเลยนะ
อืม อ่า เป็นยุคแบบอนาล็อก
อ่าเป็นยุคอนาล็อกแล้วแต่คอมพิวเตอร์เริ่มมาจิ้มจิ้มนิดนิดแล้วนะ
อืม อืม
เชลดอนตอนนั้นอายุเก้าขวบเอง
อืม
ใน อี พี แรกก็จะเป็นการแบบเหมือนเหมือนแนะนำตัวเจ้าเชลดอนนะว่าอ๋อเชลดอนเป็นไงโอ้เชลดอนเป็นเด็กที่ฉลาดมาก
อ่า
เก่งมาก อี พี แรกก็คือเขาจะต้องเตรียมตัวเพื่อไปเรียนมัธยมแล้วเก้าขวบมันเรียนพาชั้นเนื่องจากมันเก่ง
อืม อัจฉริยะจัด
อัจฉริยะจัดแล้วอัจฉริยะด้านวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ คือเน้นวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์อะไรแบบ แบบลุ่มลึกมาก แล้วก็ไปเรียนห้องเดียวกับพี่ชาย พี่ชายแบบแบบโคตรเซ็งเลยแบบต้องมาเรียนกับอีเชลดอนนี่แหละแบบว่า
เสต้องมาเรียนกันเออต้องมาเรียนกับน้องชายอ่ะ
ส่วนแล้วเขาก็มีเอ่อคู่แฝดคู่แฝดเป็นเด็กผู้หญิง ส่วนไอ้ไอ้คู่แฝดว่า <sighs> โล่งอีเชลดอนมันไปจากชีวิตกูซะได้ <laughs> อ่ะหลังจากนั้นชีวิตของเชลดอนก็เริ่มละ เริ่มเติบโตในในโรงเรียนมัธยมการปรับตัว
อืม
และไอ้เชลดอนมันก็ไม่มีเพื่อนน่ะ แล้วมันก็จะต้อง
จะไปมีได้ไง
มันมียากมาก แต่มันก็หาจนได้
เออ
มันก็บอกอ่ะลองไปค้นในหนังสือสิ จะต้องทำยังไงบ้าง มันก็ไปหาหนังสือมานะ
เออ
ตัวไอ้คู่แฟนมัน ซึ่งทุกคนน่ะ จะคิดว่าตัวเองอ่ะโง่กว่าเชลดอน
อ่า
และไอ้เชลดอนมันก็จะทำให้ทุกคนอ่ะเหมือนโง่กับมันน่ะ <laughs> มันทำอย่างนั้นแบบว่าแบบดูถูกทุกคนน่ะ
เออ
แบบคุยกับใครก็ไม่รู้เรื่อง คุยกับใครก็ไม่สนุกอ่านหนังสือดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่ เออ
แล้วมันก็จะเป็นคู่กรณีกับทุกคนน่ะ คือไปเรียนโรงเรียนมัธยมนะ ครูทุกคนครูควรจะรักเด็กเก่งใช่ไหมครูทุกคนเกลียดเชลดอนหมดเลย
อืม
<laughs> ถ้ามันยกมือขึ้นมาเปี้ยงนั่นแหละ มันจะตั้งคำถามที่ครูไม่สามารถตอบได้
แล้วมีเหมือนเห็นแบบว่ามีครูมานั่งสุมหัวกันว่าเฮ้ย
จะจัดการกับมันยังไง
จะเออใช่ไหม
ใช่ เพราะมันเกลียดไงครูแบบรำคาญมันมาก มันจับผิดทุกวิชาเลย
จะตอบอะเออ
มันจับผิดทุกวิชา
ตลก สงสารอ่ะ
แต่ไม่ นี่มันไม่ยั่นนะ มันก็แบบยกมือถาม ยกมือแบบว่า แล้วมันก็แบบดูถูกอีกครูด้วยอ่ะ แล้วคนที่เชลดอนมันจะแบบคุยได้รู้เรื่องเป็น
อ่า
professor ในมหาลัย
อ่า
professor ด้านฟิสิกส์เลยอ่า
อ่า
แล้ววิธีการคือเขาเขียนจดหมายด้วยลายมือไปหาบอกขอเขาไปนั่งเรียน กับนักศึกษามหาวิทยาลัย คือเรียนมัธยมในห้องนี้แบบ
เบื่อ
เบื่อมากแบบมันคุยไม่รู้เรื่อง มันไม่ได้ลับสมอง ดังนั้นเชลดอนมีที่ปล่อยของคือกับไอ้ professor คนนั้นนั่นแหละเออตลกนะ
อ๋อ
<laughs> อ้าว ฉันฉันจะพูดถึงเรื่องอะไร คืออ๋อ คู่ปรับคือครูทุกคนเกลียดแล้วนะ คู่ปรับอีกคนคือแบบเป็นสาธุคนที่คอยประกาศศาสนา
เออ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 
<laughs> คือ
เคยเห็นแวบ
เออแม่ของเชลดอนเนี่ยเขาเคร่งศาสนามากเพราะฉะนั้นทุกอาทิตย์เนี่ยเขาจะต้องไปไปที่โบสถ์ไปอ่ะไปฟังเอ่อเอ่อผู้ประกาศศาสนาก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องจีซัสอะไรก็ว่าไป
ๆอ่าใช่มาก ไปอ่า อ่าอ่า อ่า
เชลดอนจริงไม่เชื่อพระเจ้าไม่
จะเป็น เป็นก็เป็นสายนักวิทยาศาสตร์ไง
เอาเขาไม่เชื่ออยู่แล้วไอ้นั่นมันเทววิทยา
เออ เออคนละคนละศาสตร์
อันนี้วิทยาศาสตร์มันไม่ใช่เออ แล้วแต่เชลดอนยอมไปเพราะเชลดอนรักแม่มากคือทั้งบ้านเนี่ยยอมแม่คนเดียวเออแล้วแม่ก็รักมาก
อ๋อ อืม
เออ ก็บอกแม่แบบว่าเชลดอนไปโบสถ์เนี่ยเพราะรักแม่นะแต่เชลดอนไม่เชื่อในพระเจ้า <laughs> แม่โอ้ยอ่ะแล้วถ้า
อ่า
ยกมืออีเชลสาธุกุลพูดอะไรอีเชลดอนยกมือขึ้นมาเมื่อไหร่เท่านั้นแล้วก็แบบว่าเออ
จะยก แย่งตลอด
ยไหนพระเจ้าสร้างโลกในวันพฤหัสใช่ไหมแล้วก่อนหน้าเออพระเจ้าสร้างดวงอาทิตย์หรืออะไรเงี้ยแล้วก่อนหน้านั้นแล้วเอาแสงมาจากไหนล่ะ
อ่ะ
อ๋อสงสัยพระเจ้าเป็นอะไรเนี่ย มีแสงในตัวเหรอเป็นไปได้ยังไงอะไรเงี้ยมันก็เถียงต่อล้อต่อเถียงกันตลอดเวลาเลย แล้วก็อ่าทีนี้ตัวละครที่มันเป็นองค์ประกอบในซีรีส์นี่ก็คือจริงๆแล้วมันเป็นซีรีส์ครอบครัว
อืม
อ่าก็พ่อก็เป็นโค้ชโค้ชฟุตบอล
อืม
มีชื่อพี่ชายชื่อจอร์จี้ซึ่งจอร์จี้แบบเอือมระอากับไอเชลดอนเพราะต้องมาเรียนห้องเดียวกัน อีจอร์จี้นี่ก็จริงๆมันไม่ได้โง่หรอกนะแต่ไอเชลดอนมันฉลาดเกินไง
อืม ไม่ได้ฉลาด
เอออีเชลดอนมันฉลาดเกินเลยมันทำให้จอร์จี้ดูเหมือนมันโง่เออแล้วมันก็เลยยอมรับในความแบบว่ามันก็เลยคิดว่าตัวมันเองโง่ไอ้จอร์จี้เออนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ได้โง่หรอกอ่าไอ้จอร์จี้ก็เป็นคนแบบสกปรกแบบเด็กวัยรุ่นอะ
<laughs> ดูนี่โง่ อ่า เอา เออ
ที่เอแล้วสิบห้าสิบหกแล้วอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็มีไอ้น้องคู่แฝดชื่อไอ้มิสซี่มิสซี่ก็ก็รู้สึกว่าตัวเองโง่เหมือนกันเพราะอีเชลดอนฉลาดเกินแต่
อืม มาเจอน้องแบบนี้เข้าไป
แต่จริงๆไอ้มิสซี่มันก็มีของของมันมันก็ไม่ได้โง่หรอกแล้วมันก็ต่อล้อต่อเถียงแล้วก็ไม่ได้
อ่า
เกรงกลัวไอ้เชลดอนหรอกถ้าไม่พอใจมันก็รองเท้าเคลี้ยงหน้าเลย
อืม
<laughs> มันก็มีก็ทำมาแล้วแล้วก็ อีกคนที่สร้างสีสันที่สุดก็คือคุณยาย
อืม
อ่าคุณยายนี่ก็จะแบบคอยดูแลไอ้พวกเด็กๆแล้วก็เป็นคู่ปรับ
เออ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 
เออและคุณยายก็จะสอนโดยเฉพาะสอนเจ้าเชลดอนให้รู้จักชีวิต
อ่า
ว่าแบบเฮ้ย มันไม่ใช่หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะ
เสมอตลอด
แล้วคุณยายก็จะชอบเล่นการพนันเล่นไพ่เล่นอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็จะทำหน้าแบบว่า เหมือนตายแล้วไพ่ของฉันนี่แย่มากแต่จริงๆไพ่ยายแต่มันดีกว่าอีเชลดอนก็
อ๋อ
อ่า ฉันชนะแล้วแต่จริงอียายชนะอะไรอย่างเงี้ยยายบอกนี่แหละเขาเรียกว่าการตีสองหน้า
อ่า ชีวิต อ่า
ฝึกเอาไว้ฝึกเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยยายก็จะ
สอนแต่สิ่งดีๆ
สอนแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นฝึกเอาไว้ลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็จะมีอบรมสั่งสอนตีกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันก็มี ที่ป้าติดเพราะว่าทุก อี พี มันจะมีวีรกรรมของอีเชลดอน
<laughs> อ่า
อ่ามันก็จะสร้างเรื่องราว story ของมันบ้าบอคอแตกตลอดเวลาเลย
คนเขียนบทเขาก็เก่งนะ
สุดยอด
แน่นอน
สุดยอดและที่สนุกอีกอย่าง
เออ หก episode ไอ้ยหกซีซั่นซีซั่นละกี่ตอนเนี่ย
หกซีซั่น ประมาณยี่สิบสองตอนพี่
เฮ้ย
ไม่แต่มันตอนละประมาณสิบห้านาทีสั้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บปิ๊บ
อ๋อ
ดูอืมยิง
ดูให้พอให้หายคิดถึง
ดูพอให้หายคิดถึงดูก่อนนอนสักสามตอนอ่ะสี่ตอนอ่ะสนุก
เออ เออ
เออป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บอีกอันก็คือมันเหมือนเป็นเรื่องของการพยากรณ์ไอตัวเทคโนโลยี
อืม
เช่นในเชลดอนมันมันได้คอมพิวเตอร์ตั้งต้นมาแล้ว
อืม
เขาก็จะแบบว่าเอ๊ะ อย่างนี้เราจะต้องทำอะไรล่ะทำอะไรตั้งแต่เยอะแยะอ้อนวอนแม่ขอร้องแม่จนมันไปหาเงินมาซื้อได้เองอะล่ะเออ
อืม
แล้วมันก็พยายามจะต่ออินเทอร์เน็ต
อืม
ช่วงที่เชลดอนต่ออินเทอร์เน็ตโทรศัพท์บ้านใช้ไม่ได้ทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อสมัยก่อนไง
สมัยใช่ยุคยุคก่อนต้องใช้คู่กับสายโทรศัพท์เออนั่นแหละอีเชลดอน
ใช่ใช่ยุค ได อ่าอ่าอ่า มีเสียงโมเด็มนะ
นั่นแหละอีเชลดอนมันก็เริ่มต้นทำของมันเองอ่ะและหรือว่าบางตอนเขาก็จะเด็กคนอื่นเขาก็จะดูกีฬาดูดาราประอะไรประกาศผลออสการ์อะไรอย่างเงี้ยนะ
นี่ดูอะไร
แล้วแต่ ประกาศผลรางวัลโนเบล <laughs> มันนั่งลุ้นของมัน
เอ็นดู
<laughs> อยู่คนเดียว
โอ้ยลูกเอ้ย
แล้วมันก็จะลุ้นอุ้ยคนนี้เขาเก่งขนาดนั้นคนนั้นเขาเก่งถึงแต่ฉันว่าฉันเชียร์อีกคนนี้ ตลกมากไอเนี้ยเออเชียร์ให้ดู
เออ
มันจะ feel good มากแล้วก็สนุกของแท้ดูเสร็จแล้วก็ไปดู
เออ
The Big Bang Theory ต่อ
อ่า
แล้วจะรู้ว่าอีเชลดอนตอนโตนี่แบบ
ขำดีนะ
<sighs> สนุกสนุกอ่า
เออ โอเคฝากไว้นะสองเรื่องนะดูคนละแบบคนละแนวกดดูได้ใน
อืม
Netflix เลยนะไม่รู้จะดูเรื่องอะไรก็ดูตามที่เราแนะนำก่อนก็ได้ <laughs> อ่ะเจอกันใหม่นะคะครั้งหน้าค่ะลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า เอาเหอะ สนุกจริง สวัสดีค่ะ
CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย